นี่ ultra wide เหรอ
ไม่นี่เลนส์ธรรมดาพี่
รอวะ
ชัตเตอร์แหลกน้อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โฟกัสเร็วเหรอ
โฟกัสดีเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย
แล้วคือ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างตัดผมถ้าใครว่างนะครับติดต่อมาด่วน
สวัสดีครับ
คุณดูผม
ของพี่นิวอีกนิดนี่แม่งจะเป็นสปาร์ต้าพี่
ของผมนี่เป็นคิงดอมแล้วซอมบี้โอ้หัวฟูเลย
เฮ้ย ของผมนี่ไม่กล้าถอดเลยวะถอดปุ๊บนี่ แม่งเอ้ยใส่กลับดีกว่า ช่วงนี้ก็โควิด
นะครับ
-19 เนาะแต่ว่าดีที่พวกเราเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตมาได้เพราะพวกเราไม่ค่อยไปไหนกัน
ครับ
เออ
อยู่บ้านแล้วครอบครัวทำ
ใช่
เรียกเด็กมาเอ็น
กับข้าวให้แฟนเอาเรียกเด็กมาเอง <laughs> วันนี้เนี่ยเรามาแกะกล่องกัน
ครับ
ครับ
รุ่นอะไรพี่
Huawei P40 Pro
แมนยูตัวนี้เนี่ยเขาเปิดตัวมาเมื่อ
ไม่นานนี่แหละ
วันสองวันที่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็เราก็ได้มาเนาะจริงๆได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่เมื่อวานเราไปติดภารกิจกันอยู่
ครับ อืม
เลี้ยงนกตกปลา
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรา vs กับรุ่นไหนนะครับที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะมีตัวท็อปของทุกค่ายเลยนะครับฝั่งนี้จะเป็น
ครับ
Samsung
ตัวท็อป Samsung ตัวนี้
S20 Ultra iPhone 11 Pro Max
ครับ
โอ้ยเมท30 Pro ครับ
เฮ้ยตัวนี้ครับ
ตัวนี้ OPPO Find X2 Pro ครับ
เฮ้ยเป็นไงแบ่งบนกันพูดดีแล้วเกิน <laughs> ก็อันนี้ก็คือตัวท็อปของแต่ละค่าย
ครับ
ครับ
ใครอยากดูเรื่องกล้องเรื่องซูมที่แม่งขิงมา
ครับ
หรือว่าจะเป็นเรื่องงานวิดีโอหรือว่าเรื่องเกมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่แพมกับพี่นิวไป
อ่า
test ให้
เดี๋ยว
<laughs> ผมรอดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวรอพวกพี่ๆเขาไป test นะครับเพราะว่าปกติแล้ว Huawei เนี่ยจะเป็น พี่แพมรีวิวอยู่เป็นประจำนะครับก็ไปขอเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
หน้ากล่องก็เขียนชัดเจนเลยนะ
ว่า
Export is on App Gallery
ก็
อืม
แปลว่า
คือตัวนี้ไม่มี GMS มา
พูดง่ายๆคือไม่มี Play Store Google Mobile Service ไม่มี
อืม ไม่มี
YouTube ไม่มี Google Map
ครับ
ครับ
แต่ลงเองได้
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ตามเรื่องตามราวแล้วก็เขายังโคกับ Leica เหมือนเดิมเขาโคกับ
อ่า
Leica ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับพี่
P10
P9
P9
P
คนไม่อัปเดต patch ป่ะพี่ P9 ตอนนั้นเนี่ยฮือฮามากเพราะว่ามาพร้อมกับเลนส์
ใช่สองตัว
ขาวดำเนาะ
ใช่
นะครับเป็นเลนส์ขาวดำแล้วแบบคือตอนนั้นขาวดำใครๆทำมามันก็เฉยๆอะแต่พอเป็น
ต้อง
Leica แล้วแบบโหฮือฮา
ครับ
ก็ขายดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับตอนนี้ก็ยังโคอยู่กับ Leica
อืม
แล้วก็เลนส์หลัก2ตัวเขาเนี่ยเป็น Leica ด้วย
อืม
เหมือนเขาไปเข้าข้อกันมากอะ
นะครับ ใช่
ระหว่างไลกากับ Huawei
คือมันส่งเสริมกันเองเลยนะ
อ่า
ครับ
ยอดขาย Huawei ก็ดียอดขาย Leica คือเมื่อก่อน Leica ผมก็เฉยๆอะ
ใช่ ใช่
พอ Huawei มา collab กับ Leica ปุ๊บแม่งแบบรู้สึกกูอยากใช้
อืม
Leica เหลือเกินตัวนี้เนี่ยที่เราได้มานะครับมันมีทั้งหมด3รุ่นพี่ที่เปิดตัวนะครับมี
ครับ
P40
ครับ
P40 Pro แล้วก็
Pro Pro Plus
40 Pro Plus
โอ้โห
นะครับ3รุ่นนี้ราคาคร่าวๆก่อน P40 ธรรมดาเนี่ยประมาณ 20,000 กลางๆ
ครับ
P40 Pro เนี่ยประมาณ
30,000หน่อยๆ
อืม
30,000แล้วก็ 40 Pro Plus ครับพี่ประมาณ 40,000 หน่อยๆ
40,000
เดี๋ยวรอดูราคา
อืม
Official ในบ้านเรา
ครับ
นะครับ
น่าจะถูกลง
ไปแกะกล่องกันเดี๋ยวพี่ลองเล่าสเปคของ P40 40 Pro แล้วก็ 40 Pro Plus หน่อยพี่มันต่างกันยังไงบ้าง
ไม่แก่ก่อนนะ
เอาแกะก่อนไว้แกะก่อน
เออมึงแกะไปเรื่อยเดี๋ยวกูพูดเอง
iPad ก็อยู่ตรงหน้า
โอเคอันนี้หน้าตาตัวกล่อง
ตัวนี้ก็ใช้ CPU เดียวกับ Mate 30 Pro 5G
ครับ
นะครับ ก็เป็นคิริน 990
ตัวนี้เนี่ยเป็น 5G ทุกโมเดลเลยนะครับไม่ว่าจะ
อืม
ใช่
เป็นรุ่นเล็กกลางใหญ่
ใช่ได้หมด
ถ้า
มีมาให้หมด
เลย
เกิดว่าเป็นMate 30 Pro เนี่ยพี่
ก็จะได้แต่เฉพาะตัวที่ทำมารองรับ 5G เท่านั้นใช่
ก็คือฝาหลังที่เป็นหนังๆอ่ะ
สีส้ม
แน่
เออ
เออ
ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้เป็นแค่
ครับ
4G
ใช่
ใช่
แล้วก็ iPhone ตอนนี้ยังไม่มี
ก็ยังไม่มีครับ
ไม่มี 5G
Samsung นะครับพี่
ก็มีแค่เฉพาะ
ตัวท็อปอย่างเดียว
S20 Ultra เท่านั้น
S20 ธรรมดาอย่างตัวนี้
ไม่มี
ไม่มี
บอมี่นะ
ครับ
ครับแล้วก็ตัว S20 Plus ที่เจใช้อยู่ก็
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะครับอันนี้บอกไว้แบบชัดเจนกันเลย
เป็น 4G
ใช่
ว่าเขามีให้เฉพาะตัวท็อปแต่ว่า OPPO
มีทุกรุ่น
ครับ
มีทุกรุ่น
เลย ครับ
Huawei มีทุกรุ่นนะครับสีเราได้มาครับอันนี้สีนี้พี่แพมเลือกเองเลยสีอะไรพี่
สุดยอด
Deep Sea Blue
ทำไมถึงเลือกสีนี้ครับ
เพราะมันเขาเหลือกล่องสุดท้าย จะบ้าเหรอ
<laughs>
มันเป็นสีแห่งชัยชนะ
เอ้ย
ไม่ใช่เพราะสี BM เหรอพี่
เอ้ย BM ครับ Deep Sea Blue
<laughs> ทุกรุ่นเนี่ยนะครับผมดูแล้วจะมาพร้อมกับแรม8 กิกหมดเลย
ใช่
อืม
ทำไมวะอันนี้มันต้องมีเหตุผลในการใช้แรม
มันพอแล้วนะผมว่า เอาแบบไม่ต้องอวยแบรนด์นะ เอาแบบธรรมดาทั่วไป
อ่า ครับ
คือบางคนที่แบบว่าเป็น geek เน้นสเปคก็อาจจะอุ้ยมันน้อยไปสำหรับแบบแต่เอาจริงๆมันพอแล้ว
อ่า
ครับแต่คือทุกตัวส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเปิดมาในปีนี้เนี่ยอย่างต่ำๆคือ8 แต่
ครับ ครับ
Huawei เนี่ยให้8มาในรุ่นท็อปด้วยรุ่นต่ำด้วยมันน่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างเขาคงรู้สึกว่ามันแบบมันพอแล้วแหละ
ครับ ใช่
ครับ
อืม
ให้มาเยอะบางทีแรมเนี่ยมันเป็นตัวที่จะต้องกินไฟตลอดเวลานะครับ
กินไฟ
ใช่
แรมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแรมจะกินไฟอยู่ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 โวลต์
โอ้โห
ซึ่งกินอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแรมมันเป็นหน่วยความจำหลักนะครับมันจะลิงก์กับ
ใช่
CPU โดยตรงนะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าถอดออกไปสักตัวหนึ่ง
ครับ
ก็จะประหยัดกว่าเดิม
ใช่ครับ
อันนี้โมไม่รู้
แล้วก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนจากเดิมก็คือจอที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์ไปแล้ว
อืม
จริงๆผมเวยให้ เหตุผลว่าทำไมไม่ใส่พวกที่มันเยอะกว่านี้เป็นร้อยขึ้นก็คือ
ครับ
มันเปลืองจริงๆ
ครับอันนี้เรา
อืม
จากการที่อันนี้เจอมามันเปลืองจริง
เจอมาก็เปลืองจริง
มันเปลืองกับปกติจาก 60 เฮิร์ตซ์นี่ประมาณสัก 25-30%เลย
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดค้นหรือวิศวกรเขาคิดค้นมาแล้วก็ไม่จะเถียงเขา
โอ้โห
วิศวกรอีกแล้ววิศวกรจะไม่ตกงานนะ
ตบมือ
ตกทำไม
แห้งซะเหลือเกินอย่าไปเถียงวิศวกรเขาครับอย่าไปเก่งกับวิศวกรเขาแค่นั้นแหละ
ครับ เฮ้ย
ครับ
เขาคิดมาแล้ว
แต่ถ้าเกิดเราใช้มาห่วยเราก็ด่า
เราก็จะโทษวิศวกรได้อีก
แกะดีๆไหม
แกะ แกะดีๆก็ได้ครับ
โอเคของก็แพง
ตัวอักษรรอบกล่องเขาสีทองนะ
เออ
ดูดีทีเดียว
สกรีนมาสวยครับ
หรูหราปาร์ตี้
นี่
เหลือบเมา
ปาจิงโกะ
สกินแถวๆบางนาเลยเนี่ย
เมา เอ้ย
กินบ้าไอ้เลิกวะ
<laughs> กำลังจะพูดอยู่พอดี ร้านพี่เลิกชื่อร้านอะไรนะ
ที่อะไรก็รู้ถ้ารู้จักเพื่อนมาไม่เคยรู้จักร้านชื่อ
ร้านเพื่อนเลย
โอ้
เปิดมาครับ
โหสวยมากครับ
ยัง
นี่เป็นตำแหน่ง fingerprint ป่ะ
ใช่
อ่า
นี่ก็เป็น
ผมชอบนะ fingerprint ของ
ใช่
Huawei หนึ่งเร็วสองเลยตำแหน่งการวาง
เร็ว
ตำแหน่งดี
ถ้าเกิดว่า เนี่ยมันอยู่ตำแหน่ง
layout ดีอ่ะ
ตรงกลางนะพี่ในขณะที่เดี๋ยวให้ดูของ
ใช่
Samsung อยู่ตรงนี้มันจะค่อนมาทางปลายหน่อยๆจะค่อนมาทางปลายหน่อยๆบางทีเวลาเราจับเนี่ยมันจะถลำลงมาแต่
ล่างๆครับ ใช่
Huawei ถ้าเกิดว่าเป็น Mate 20 Pro
ครับ
อยู่ตรงกลางเดะเลยตัวนี้ค่อนลงมาล่างนิดนึงให้มันแบบพอดีพอดีหน่อยอันนี้ผมชอบนะครับถือว่าฉลาดในการออกแบบเห็นไหมตำแหน่งมันจะของ
อืม ใช่
Samsung มันจะเหลื่อมลงมาข้างล่างกว่านิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราแปะจริงๆอ่ะอย่างพี่นิวแปะยังไงพี่
แต่ผมจับแบบนี้นะผมจับแบบนี้มันก็พอดีนะ
ใช่ไหม ไม่นะผมไม่ชอบอ่ะ
ถ้าจับให้มั่นคงก็มันก็ต้องเต็ม
แต่ถ้าจับมั่นคง
ใช่ไหม
แล้วมันก็ต้องมาแบบนี้แต่ถ้า
ต้องอย่างนี้
ใช่ไหม
ลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะ
มันจะมีโอกาสที่มันจะไถไป
นิ้วก้อย ก็ต้องแบบมาช่วยพยุงแหละ
ดันออกไป เออแน่
แต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้อง
2 ต่อ 1เสียงแล้ว
วิศวกรต้องคิดมาแล้ว
ถูกต้องพี่ผมเชื่อพี่ อันนี้สี Deep Sea Blue
ครับ
แล้วก็เป็น2ซิมนะครับซิม2ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็ใส่ตัว NM
หัวเว่ย
ฮะ
Nano Card ของเขาอะ
นาโนการ์ด
อ๋อ ที่ใช้ได้เฉพาะของเขาจริง
NM Card ใช่ <laughs> ราคาตกกระจุยกระจาย
สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งที่ Huawei P40 ซีรีส์ออกมาคือชาร์จก็เร็วด้วยเท่านั้นยังไม่พอ
ๆอ่า
Wireless Charge ที่ใช้กันประจำยังเร็วอีก
เร็วกว่าชาวบ้าน
ครับ
ไอตัวนี้รองรับ
เขาเยอะ
Wireless Charge คือหมายถึงว่าเอาไปแปะชาร์จเนี่ย
อืม
27 วัตต์
โห
แต่ตัวท็อปนี่40 วัตต์แต่ตัวนั้นต้องชาร์จกับแท่นมันที่มันเป็น
ครับ ของมันเลย
ใช่ของเขา
dual wireless fast charge
ครับ
อ่ะอุปกรณ์ในกล่องนะครับพี่มันก็จะมี
ก็ มีเคส
เคส
เคสมาให้
ดีปะเคสใส
hard case ป่ะ
เป็น hard case ไม่นิ่มๆพี่ซิลิโคน
เคสนิ่มซิลิโคน
สีใส
แล้วก็มีนี่ป้องกันกล้องด้วยนะ
ใช่แล้วก็มี
อ่า
fast charge มาให้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น fast charge 40 วัตต์นะครับเขาเขียนไว้เลยว่า max 40 วัตต์ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นนะครับอันนี้ผมขออนุญาตพาดพิงแล้วกันถ้าเกิดเราเป็น
ครับ
Samsung
อ่า
ในกล่องจะให้มาเป็น
45นี่45
45 วัตต์ในตัวท็อปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นกลางลงมาอย่างนี้เป็นรุ่น
อ่า
25
กลางจะเป็น 25 วัตต์
อืม ครับ
iPhone เหรอครับพี่ iPhone ให้มาเท่าไหร่
โฟนเหรอ 18เหมือนเดิมครับ
18
18 เหมือนเดิมตอนนั้นถ้าเกิดว่าเทียบว่าในกล่องในรุ่นกลางเนี่ยตัวนี้น่าจะให้มาเยอะสุดแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ใช่ครับ
OPPO 50นะ
OPPO เนี่ยยกเว้น OPPO แล้วกัน <laughs> OPPO มันให้
อืม
fast charge ที่เร็วที่สุดในโลกมา 65 วัตต์อะไรพวกนี้มันต้องปล่อยผ่านพวกนั้นไป
ครับ
แต่ว่าพี่อยู่ที่คนซีเรียสอ่ะ
ครับ
แต่จริงๆผมชอบนะ fast charge Huawei ผมใช้งานมาหลายๆแบรนด์เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบเลยนะประทับใจคือเร็ว
ครับ
มันเป็นหัว US นะผมอยากสองหัวนี่ไงหัว US
อ๋อเออว่ะจริงด้วยว่ะยังเป็นหัวแบบ
อืม
อันนี้ Type C
ไทเอ
Type A อยู่
Type A to Type C
ใช่
ไม่ได้เป็น C to C
C to C แบบ Samsung แบบ iPhone เป็น C to C แล้วนะครับแล้ว
ใช่
คืออันนี้ก็คือตินิดนึงเพราะว่าถ้า
ก็
C to C มันดียังไงพี่เอาไปชาร์จกล้องพี่ได้
อ่า
โดยที่ไม่ต้องพกไปหลายสายอะ
แมน
แล้วเดี๋ยวนี้พวก power bank มันเป็น C to C หมดถ้าจะเป็น
ครับ
fast charge ตรงกลางหรือแม้กระทั่ง
เอ้ย
เนี่ยเอาไปชาร์จ MacBook
ครับ
ก็คือถือสายเดียวอ่ะใช่แต่อันนี้มัน
คืออันเดียวใด
C2C
ต้องถือทั้งถ้าคุณใช้เต้าเนี่ยมันต้อง A to C
เหมือนเขายัง
ยังใช้กับตัวเดิมอยู่
ใช่ยังเผื่อให้คนแบบอ c เซสซอรี่แบบเก่าอยู่
ไม่พี่ผมว่าใช้
เฮ้ย
fast charge ตัวเดิมกับเมื่อตอน Mate
อ๋อ
20 Pro อ่ะ Mate 30 Pro อะไรเงี้ยน่าจะใช้
เม 20
fast charge ตัวเดิมนะแล้วก็
หูฟังแบบ
หูฟังตัวนี้เนี่ยเป็น
Type C
Type C
ครับ
นะครับเพราะว่าแจ็ค 3.5 มิลเขาออกไปแล้ว
อืม
คือเทรนด์ตอนนี้มันมา Type C 1,000,000%แล้วแหละไม่มีการกลับไปใช้รูปแบบของอนาล็อกอะไรแล้ว
ครับ ใช่แล้ว
นะครับแต่ว่าเหมือนพี่แพมบอกถ้าเกิดว่าคุณกะใช้นานๆ
ครับ
C to C มันมาแน่ๆนะครับมัน
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เห็นป่ะ
มาแน่
BM Benz อ่ะ
ครับ
ๆให้ C มา แล้ว
C to C หมดเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
มันจะไม่เป็น Type A C นะ
ครับ
เทสลา
ก็ C to C
Model Y Tesla Model Y เวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ออกไปพอร์ต
อืม
4 พอร์ตไม่มี Type A เลย
ใช่เป็น
อืม
แม่งเป็น Type C หมดเลย
Type C หมด
ครับ
ต้องชาร์จ C to C เลย
สุดยอด
รถสมัยใหม่เนี่ยผมว่าอีกประมาณสักปี2ปีน่าจะเปลี่ยนเป็น C หมดแล้ว
ครับแต่
อืม
A มันก็ดีนะตรงที่ว่ามันหาง่าย
A มันก็ดีมันมีเยอะตอนเนี้ย
ใช่มันหาง่าย
อย่างสายสมมติเราทำสายพังนี่พี่เราก็ไปหา C to A หาง่ายจะตายเดินห้างก็เจอ
ใช่เข้าเซเว่นก็เจอ
ใช่พี่เข้าเซเว่นอีกแล้วเฮ้ยโอเค
มาครับอาซากิอ่ะ
กำลังจะไม่พูดละ
ตัวนี้ก็รองรับการกันน้ำนะครับ IP68 อุ้ย
ครับ มี
มีเหมือนกัน
สีสวยว่ะมันเหลือบม่วงๆด้วยอ่ะ
เป็นแบบคล้ายๆด้านๆเนาะด้านไหม
มันเหลือบม่วงๆด้วยนะเห็นปะ
ใช่ครับมันจะเป็นแบบแนวด้านก่อนแล้วก็แบบอารมณ์คล้ายๆตัวเนี้ย อารมณ์คล้ายๆ OPPO ครับที่เป็นสีด้านๆน่ะ
อืมอืม
แต่พี่ว่ากล้องเขาวางสวยนะ
ถ้าเกิดว่า ออกตัวเดิมนี่โดนล้อ
เอ้ย
ตัวเดิมเขาบอกว่าเหมือนอะไรนะพี่เหมือน
เครื่องซักผ้า
ครับ
อันนี้แล้วแต่คนคิดนะแต่ผมว่าไม่ค่อยเหมือนว่ะ
ไม่คือคนมันก็ล้อไปเรื่อยแหละ
อันนี้คือ Mate 30 Pro ที่เป็นสีม่วงๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ P40 Pro สีม่วงๆเหมือนกัน
ครับ พี่ถาม iPhone ออกมาใครไม่ติบ้าง
<laughs> แต่ก็ซื้อ
100 บาทก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อก็ติไปก็ติขอให้ติอ่ะผมว่าสวยอ่ะใครว่าไม่สวยผมเถียงอ่ะผมว่าสวย
สวยสวย
สวย
คือเทรนด์ปีนี้ผมว่าเป็นเทรนด์แบบสีด้านนะ
ทำไมอ่ะ
ผมความรู้สึกผมนะเนี่ย
อืมตาม iPhone
iPhone สีด้าน
มันก็ไม่ด้านนะมันก็เงาอยู่
มัน
เงา
ไม่เงา 100% นะพี่
มันเงา มันเงาอยู่
ผิวนอกเงาแต่ผิวในจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเหลือบเมาเมาเหมือนจะดูเป็น
แต่มันไม่ได้แบบว่าเหลือบ
casual มากขึ้น
คือมันจะมีความเงาและไม่เงาในตัว
เออว่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยคือด้าน 100% ไปเลย iPhone คือแบบด้านแบบด้านจ๋าเลย
อันเนี้ยมันมี texture ถ้าจับรูปดูอะของ OPPO มันจะมี texture มันก็เลยดูเหมือนด้านๆอันนี้เป็นกระจกมันก็จะเงา
แต่นี่เป็นอันนี้เป็นกระจก
อันนี้ไม่ค่อยสะท้อนเยอะแต่ถ้าเป็น
กว่า ด้วย
S20 Ultra จะสะท้อนพี่ดูจากไฟ
เนี่ยคือกระจก นี่คือกระจกแบบกระจก 100% เลยอันนี้คือด้าน 100%
ครับ
อันนี้คือเงาแต่มีด้านหน่อยๆในสี
อ่านในสี
อันนี้ body แม่งด้านไปเลย
อันนี้กลางๆ
ใช่
อันนี้คือตรงกลางระหว่างเรานะครับก็อันนี้เทียบสีให้ดูเนาะ
ครับ สุดยอด
แต่ว่าความม่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวม่วงที่แล้ว
พี่ว่า Mate 30 Pro ก็สีสวยนะ
ใช่ผมว่าเมดก็สวยนะ
เนาะสีโคตรสวย
อันนี้เป็นสี blue ไงพี่
อื
Deep Sea Blue อยากให้ดูขอบข้างหน่อยอ่ะ
ม
เดี๋ยวแป๊บนึงแกะอันนี้ออกมาก่อนอันนี้แกะได้ใช่ไหมพี่
สีสวย ได้ เสร็จแล้วเธอบอกกูด้วย Huawei นี่ชอบทำสีมาสวยเนาะ
เนาะ
สีแบบพวกเกเดียนเนี่ยเขาไล่มาแรกๆเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่านับกันในนี้เนี่ยมีตัวที่มันมีตัวปริซึมอยู่เนี่ย3ตัวเลยนะ
ใช่
Samsung เชียร์เหมือนเล่นไพ่เลย
อืม
บาคาร่าปะเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยตัวนี้มีปริซึมมาให้ซูม100เท่า
ครับ
อันนี้ซูมได้แค่ประมาณสัก60 เท่า
60ป่ะ
ตัวนี้
Periscope ป่ะ
ใช่ periscope
100เท่า นี่ periscope หมดเลยพวกนี้ก็จะเป็นซูมแบบธรรมดาธรรมดา
ใช่ ใช่
พี่รู้สึกว่ากล้องหลัง Huawei สวยกว่า Samsung อ่ะ
ของ Samsung มันเป้งเลยนะ
มันใหญ่ไปอ่ะแต่ว่ามันก็อย่างที่ตั้มบอกเคยบอกไปว่ามันก็ไอ้เหี้ยมันตัวท็อปมันอยาก
ของ Oppo ก็ แสดง
แสดงความ
ใช
มีอำนาจ
่
ทรงพลัง แต่ว่านี่มันอยู่ในแบบที่ดูดีอ่ะ มันสวยพี่ว่าสวยกว่านะ
อืม
แล้วแต่มุมมองอ่ะพี่
แล้วแต่มุมมอง
ชอบการวางตำแหน่งของใครมากกว่ากัน
กล้องใช่ปะ
พี่ชอบมาใครมากกว่ากันนะเท่าที่เรายกมาในวันนี้
พี่ชอบ iPhone
พี่นิวให้ใครพี่
ผมจะต่อ iPhone
จริงเหรอ
เออ
ถ้าเกิดชอบนะเว้ยเอาแบบส่วนตัวเลยนะผมชอบของ Huawei ว่ะ
คือหนึ่งพี่ชอบอันที่หนึ่งอันที่สอง
คือ
เหรอ
อันนี้พี่ไม่ชอบการวางอย่างนี้
จริงเหรออันนี้ผมเองก็แอบชอบนะหลายๆคนบ่นแต่ผมชอบ
ใช่ ชอบเพราะว่าพี่จะชอบเพราะว่ามันไม่ได้นูนมากเว้ย
จริงเหรอผมชอบตรงไอ้กลมๆนี่แหละแต่คนล้อ
ใช่
ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงคนล้อเนี่ยผมชอบ
ไม่ทุกแบรนด์คนล้อหมด มันอยู่ที่
<laughs> อยู่ที่รสนิยม
อยู่ที่รสนิยมอย่าง iPhone อ่ะยิ่งล้อปะ
ยิ่งล้อยิ่งขายดี
ยิ่งขายดีแล้วมันไม่สวยยังไงอยากรู้ตอนแรกพี่ก็ล้อนะเป็นแบบไข่มุกไข่อะไรก็น่ารักดีนะกลมๆเหมือนเทเลทับบี้
iPhone นี่ iPhone นี่กล้องนูนน้อยสุดแล้วเนาะถ้าเทียบ
เออว่ะ
ใช่ใช่กล้องนูนน้อยมากน้อยมากครับ
คือเหมือนฝังเข้าไปในนั้นเลย
ลองลงมาก็เป็นเมด
ใคร
ไม่ใช่กล้องมันนูนเยอะแต่มันมีแป้นตรงนี้มาลองไว้อีกทีหนึ่งให้มันเป็นชั้นขึ้นไป
อ๋อมันเลยดูอ่า
แต่ทุกคนก็
มันเลยดู
อ่า
มีแป้นนะเนี่ยอันนี้ก็มีแป้นอันนี้ก็มีแป้นแป้น
อันนี้มีแป้นอีกชั้นหนึ่งไงเห็นป่ะมันเป็นแป้น
อ่าอ่าใช่ใช่
นึกออกพี่นึกออก
สอง layer แต่พวกนี้มันเป็นแป้นเดียวเลย
มันคงออกแบบมาให้มันดูแบบไม่นูนแล้วแหละผมว่านะวิศวกรกับทีมดีไซเนอร์คงออกแบบมาแล้วแหละว่าแบบไอ้เหี้ยทำไงให้มันดูไม่นูนวะ
ใช่ สุดยอด ครับ
แต่คือการใช้พื้นที่ในการวางกล้องอะ
อืม
iPhone กับ OPPO นี่คือใช้พื้นที่น้อยน้อย
ครับ
อันนี้เนี่ยผมว่ากำลังดี
ครับ
ไม่รกรุงรังเกินไปอันนี้ไม่รกอันนี้ไม่รกไอ้เหี้ยเนี่ยรก
อืม
OPPO เหมือนเสี่ยวมี่
อ่าแนวตรงยังแนวตรงอยู่
เหมือนกันเด้
แต่ถ้าเกิดว่าดูสังเกตดูดีๆนะครับทุกคนจะเอาเลนส์ซูมเนี่ยมาไว้ล่างสุดหมดเลยยกเว้น
OPPO
OPPO คนเดียว
ใช่
งงที่ไหนไม่เอามาไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้
ดูขอบมันสวยนะ
ขอบตัวนี้เขาเรียกว่า 4 curve display ครั้งแรกของโลก
อืม
ควอด
quad curve เหรอเชื่อพี่แพมแล้วกัน quad curve อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
เหรออ่าโอเค
มันจะเขาเรียกว่าโค้งทั้งหมดสี่ด้าน
<laughs> ครับ
ใช่
แต่ว่ามันจะไม่โค้งเหมือนเดิมเพราะว่าไอ้ตัวข้างๆนี่มันแบบ
พุทขึ้นมาเนี่ยถ้า
มันจะแบบอันนี้ไว้อะ
เออตรงมุมตรงมุม
ให้ดู
มันจะกันเหมือนเอาป้องกันไว้อะ
ปกติมันจะแบบโค้งมันก็คงจะโค้งทั้งหมดใช่ไหม
โค้งลงไป
ครับ
แต่ว่าตรงมุมเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นติ่งขึ้นมาแบบอึ้ง
อ่า
กันจอ
ถ้าเกิด หล่นมาก็จะถ้าเกิดโดนตรงนี้ก็จะไม่แตก
ครับ
แล้ว layer เวลาเรามองสีอ่ะมันต่างกันนะระหว่างขอบกับฝาหลังเห็นปะ
อืม
จริงๆมันสีเกือบอันเดียวกัน
ครับ
จริงเหรอเออว่ะ
แต่เวลาเรามองเห็นปะมันจะสะท้อนแบบสอง layer
อืมอืม
คนละอันอันนี้ก็จะเป็นม่วงๆใช่ไหม
ใช่ โคตรสวย
ม่วงๆฟ้าๆเห
ใช่
มือนสีรถซุปเปอร์คาร์พี่เพิ่งดู McLaren 720S ไปมันจะเป็นสีแบบนี้เลยพอออกจากแดดปุ๊บมันจะเป็นสีแบบสีม่วงพอเข้าทึบจะเป็นสีฟ้า
อืม
น้ำเงิน มันน้ำเงินเหมือนไอเนี่ยเหมือนพวกหมึกปากกาครับ
เออเออ
เดี๋ยวพี่
ที่ผมชอบทำหมึกปากกาแตกเออแล้วมันจะเป็นสีแบบ
ทำเปื้อนเลือด
เออ
เนี้ย
พี่สี
เออปากกาแตกอ่ะ
เออ
เขาคิดค้นมาแม่งเป็นร้อยล้านมาบอกหมึกปากกาแตกคือจบเลย
เอาจริงๆมันสีนั่นจริงๆนะ
สวยสวย
อ่ะแล้ว
สีเทาก็สวย
ลองเปิดเครื่องดูลองเปิดเครื่องดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ดูข้างหน้าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้าคู่
ครับ
Samsung เป็นกล้องหน้าเดี่ยว
เดียว
ในจอนะครับ
เดี๋ยว
แต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้
เดี่ยว
Samsung S10 Plus เป็นกล้องหน้าคู่เหมือนอันนี้เพิ่งเอามา
เออ
อันนี้ก็เป็นกล้องหน้า เดียวแหละแต่ว่ามีเซ็นเซอร์คู่จริงๆตัวนี้ก็ไม่ใช่กล้องหน้าคู่นะเป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน
ครับ
มันเป็น depth อันนึงไง
อืม
ใช่ของ OPPO ก็เป็นเดียว
ครับ
นะครับ
มันใหญ่ไปนะพี่ว่า
ใหญ่ใหญ่ตอนงานเปิดตัวเนี่ยผมยังแอบแซวอยู่เลยว่า
อันนี้ มันยาวไป
มันดูเบิ้มไปหน่อยนึง
เวลาเสพคอนเทนต์นี่มันอาจจะต้องบังหน่อยแหละ
ครับ
พี่ว่าจอมันโค้งไปปะ
เดี๋ยวต้องลองจับดูก่อนนะพี่
ไม่จอตรงที่มันแสดงผลมันโค้งไปบางทีมันอาจจะปิดพวกเกจ
ผมว่า
แถบ
พลังอะไรเงี้ย
ไม่นะอยู่ไอตัว
อ๋อ
Android เวอร์ชันใหม่มันทำมารองรับพวกนี้แล้วพี่เพิ่ม eSIM ได้ด้วยเนี่ยเห็นปะ
เพิ่มได้ก็เพิ่มได้หมดเพิ่มได้ 4-5 eSIM อยู่
Wi-Fi ตัวนี้ไหนครับเป็น
อ่า
Wi-Fi ตัวใหม่นะ Wi-Fi
6 plus
6มันยังไงพี่มันดียังไง
มันจะดีกว่า6ธรรมดาเพราะมันเป็น6 plus นั่นแหละเหตุผล
เฮ้ย คือตัวเดิมเนี่ยตัวที่อยู่ใน Mate 30 Pro หรือว่า P40 Pro เอ้ย
ความ
ครับ
P30 Pro เนี่ย
แรงความแรง
มันวิ่งอยู่ประมาณ 1,700 ซึ่งสมาร์ทโฟนทุกวันนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่มีใครถึงเลย
ใช่
อย่าง Samsung อย่าง
อืม
iPhone ได้ maximum สุดแค่ 1,500 P40 Pro ครับ
อืม
3,000
2,000 กว่า
2,000 กว่า
โอ้
คือแบบตัวเดิมเนี่ยยังไม่มีใครล้มได้เลยครับ
อ่า
ขึ้นไปอีก step หนึ่งอีกแล้วอ่ะเพราะว่าถามว่าทำไมเขาถึงเก่งเรื่องนี้
ครับ ภา ครับสัญญาณเขาดีจริงๆเหมือนเขาทำเราเตอร์ด้วยอะ
<laughs> ทำไมถึงดีพี่ เขา <laughs> ทำเราเตอร์ขายมา
ใช่
เขาทำพวกนี้มาก่อน
ทำเราเตอร์ขายก่อนมือถืออีกนั้นภาครับสัญญาณ
เออ ทำ 5G เองด้วย
ไม่ต้องไปสื่อเขาแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วตัวนี้มีไมค์3ตัวนะครับตัวเดิมจะเป็นไมค์2ตัว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะมีฟังก์ชันซูมเสียงมาให้ด้วย
อื
เดี๋ยวตามเขาไม่ทันจุดเปลี่ยนหลักๆก็จะมีจอที่เป็น 90ใช่ป่ะ
ม ครับ
แมน
ใช่
แล้วก็มีกล้องหน้าที่เป็น depth อีกตัวหนึ่งมา
ใช่
จอเป็น quad curve
ใช่
แล้วก็สีเป็นสีใหม่มาทั้งหมด
ใช่ครับ
กล้องซูมจาก
เป็นร้อย
50 เป็น 100
มีซูมเสียง
แล้วก็เซ็นเซอร์ตอนนี้นะครับ 50 ล้านพิกเซลเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมือถือสมาร์ทโฟนใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ สัดส่วนเท่าไหร่ครับ
1ส่วน 1.28
โห ใหญ่กว่า1ส่วนจุด33แล้วอ่ะ
ใหญ่กว่า Galaxy S20 Ultra
สุดยอด
แต่ว่าทีนี้ต้องไปลองใช้ดูเพราะเซ็นเซอร์ใหญ่เนี่ยมันจะต้องทำการโฟกัส
เออ เค้นเค้น CPU เค้นพลังงานเยอะอืม
มันใช่ จะดูว่ามันต้องร้อนไหมโฟกัสดีไหมต้องไปลองดูแล้วก็ตัวการเรียงสีของตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็น
ครับ อ่า
RYYB
ครับ
เหมือนเดิมไอ้ที่เราชอบบ่นๆกันนะครับใน
อืม ก็จะ
P30 Pro ที่ถ่ายแล้วเพี้ยนกระจุยเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ไปกินข้าวเร็ว
อ่า อืม
เฮ้ย
มากขึ้น
แหม
อย่ามุกเที่ยงตรงนี่ยังเล่นอีกนะ
มุกเดิม
<laughs>
ในระหว่างที่เจ๊กำลังพูดสเปคก็ดูตัวเครื่องไว้แล้วกันสวยๆงาม
ครับ
รองรับ2ซิมเนี่ยซิมแรกเป็น 5G อะซิม 2จะเป็น
ๆครับ
4G
เอ้าไม่ได้
ครับ
5G 2 ซิมเหรอ
คือถ้าใช้ 5G ซิมใดซิมหนึ่งซิมหนึ่งจะรองรับเป็น 4G ครับ
อ๋
อ๋อ
มันจะไม่เป็น 4G เอ้ย
อ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณนมหนูเลยที
4G
เดียว
4G Dual Standby มันจะเป็น 5G กับ 4G
ครับ
ประมาณนั้น
ทำไมมันถึงไม่มี 5G 5G อ่ะทุกวันนี้มีใคร 5G 5G อ่ะ
มันก็ 5G ทั้ง2ซิมแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้ stand พร้อมกัน 5G
อ่า
ก็เหมือนตอน 4G มาใหม่ๆแหละตอน
ตอนนี้ไม่มีมั้ง
ใช่
4G มาใหม่ๆ
ใช่ใช่
ก็ต้องเป็น
ซิมหนึ่ง 4G ซิมหนึ่ง 3G 2G
3G ถูกต้องสลับกันเปิดกันปิด
จะเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็จะมีดราม่า 4G Duo Standby อะไรอย่างเงี้ยช่วงหนึ่งอะช่วงหนึ่งที่มันมีดราม่าอยู่อันนี้ก็
อ่า
ไม่รู้จะดราม่าทำไมมึงใช้ทีละซิมอยู่แล้วอ่ะ
เหมือนกัน อัตราการ refresh หน้าจอเนี่ยนะครับมันจะ setting จากโรงงานมาให้เป็น 90 เฮิร์ตซ์เลยถามว่าต่างกันไหมกับ
ครับ
60อะต่างแน่ๆแต่เทียบกับ 120อะผมว่า ผมว่า120ของ Samsung แม่งดีกว่า
อืม
เวลาตัดทัดแบบแตะๆอย่างเงี้ยครับ
มันปลื้ดปราด
ใช่ไอ้120เนี่ยเดี๋ยวแปะให้ดูอันนี้ของพี่ตั้งอะไรอยู่60ป่ะ
Oppo ก็ได้
อันนี้ตั้ง60เนี่ย
60
อ๋อ
คือมันจะมีความต่างเลยเวลาเราเล่น60กับ 90 นี่ 120 120อันนี้นี่
เดี๋ยว120เดี๋ยวตั้ง 120 ให้ อันนั้นเท่าไหร่
120
120
เนี่ยมันจะมีเวลาเราไถครับเราจะรู้สึกได้พี่
120 มันเร็ว
ใช่
เนี่ย
ปึ๊ดๆเลยอะ
เห็นไหมแต่คือ
90ก็พอแล้วปะ
120อะครับเนี่ยสังเกตดูว่าแบตเหลือ 6% แล้ว
เออ
มันไปเร็วอ่ะ
<laughs> มันเร็วมันไปเร็วจริงครับของพวกนี้แบตมันแบบมันยังดูดอ่ะ
ใช่
ซึ่ง Huawei เขาขึ้นชื่อเรื่องแบตอึดอ่ะเขาก็ไม่อยากเสียเรื่องนี้ไปนะ
ครับ อืม
ไหนๆก็เปิดสุดแล้วก็
เอาให้มันเต็มที่แต่ที่90แล้วกันเพราะว่าอย่าง Samsung เองเราใช้120ก็ไหลนะอันนี้ต้องยอมรับตรงๆแมนๆกันว่าไหล
ครับ
แต่มันก็มีการไปแฟลช ADB เพิ่มเป็น96
อืม
คือทุกคนพยายามโหยหา90ตอนเนี้ย
ครับ
คือมันลื่นแล้วก็แบตไม่กินมาก
มันลื่นใช่มันอยู่ในระห่ว่างกึ่งกลางที่แบบรับได้ระหว่างสองเรา
ใช
เอาแบบไม่อวย Huawei นะ
อืม
กูว่าพอแล้ว90แบบพี่รับได้แต่60 ตอนนี้รู้สึกขัดตาละแต่พอไปเล่น60ของ
ครับ อืม
iPhone ก็ไม่ค่อยอยากจับ Android เท่าไหร่
อืม
มันลื่น
เดี๋ยว
คือมันลื่นไปหมดอ่ะ
อ่า
แต่การแจ้งเตือนมันก็จะเถิบออกมาหน่อยเนาะ
ใช่
มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรนะไม่รู้สึกอะไร
แล้วก็ทุกรุ่นย่อยครับจะรองรับ NFC หมดเลย
ครับ
นั่นแหละ
จับถือเป็นไงดีไหมคือเข้ามือลั่นไหมผมไม่ลั่นนะ
ดีนะ ไม่ยังไม่ลั่นครับยังไม่รู้
ต้องใช้ไปก่อนแต่คือตอนเนี่ยจับตอนนี้มันยังไม่มีอาการ
ต้องใช้ไปก่อน
ครับ
แบบลั่นอะไรเลย
กล้องว่ะแต่ว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็น smooth นะโดยที่แบรนด์อื่นเนี่ยมันเป็นแบบ smooth หมดละ
ทำไมสมมติไม่ได้อะ
เห็นปะมันแบบตึกตึกตึกไปเลยอะ
มัน
พี่กดค้างแล้วลาก่ดู
พี ให้ชาวบ้านเขาดู
พี่ลองกดค้างแล้วลากขึ้นลากลง
นั่นเนี่ย ไม่ไอแบบลากแบบกดเร็วๆเนี่ยมันเป็นตึกตึกตึกเห็นปะ
อ๋อ
โดยที่ตัวอื่นเนี่ย
เขาจะค่อยๆเปลี่ยน
ถ้า เขาจะแบบฟูบฟูบฟูบอันนี้จะเป็นแบบตึกตึกอ่ะดู
อ่ะค่อยๆเปลี่ยน ครับ
Samsung ก็ได้
เฮ้ย Samsung อีกแล้วอ่ะ
ไม่เพราะ Samsung เมื่อก่อนก็ตึกตึกดูนะเห็นไหมมัน
อ๋
อ๋อจะให้แบบ motion ให้
จะสวยฟืบฟืบมันจะ
อ
motion
motion แบบดีๆมันก็จะเพิ่มประสบการณ์การถ่ายรูปไปให้
มันจะมี motion ครับครับ
แต่ว่า Samsung ผมชอบหนึ่งอันหนึ่งเวลาแบบเนี่ยเวลาแบบพี่แพมจะแกจะซูมใช่ป่ะมันจะแบบมีให้เลือกมาแบบมึงจะเอากี่
ขึ้นมันจะขึ้นมา
เลือกระยะเลย
เท่า
ไม่ต้องมานั่งลากกว่าจะถึง
คือแบบมันดีอ่ะ
ใช่บางทีเรา
ของ Huawei มีไหมพี่
ลากมันเกินมันขาดอะไรเงี้ยต้องมาคึง
อัน นี้ก็ซูมได้50นะครับถ้าเป็น Pro ถ้าเป็น Pro Plus จะ
100 เท่า
ได้ 100มันแบบตึกตึกตึกเนาะถ้ามันมี motion พี่ว่าก็จะดี
ครับ
เฮ้ย
แต่ชัตเตอร์แหลก
เฮ้ย
ชัตเตอร์เร็ว
เร็ว
เฮ้ยเร็วว่ะ เอาว่ะ
ชัตเตอร์ lag น้อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โฟกัสเร็วเหรอ
โฟกัสดีเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย
แล้วคือตอนนี้กล้องหน้าเขาบอกว่ามันอัด
เฉยๆมาก
4K 60 ได้แล้วนะ
จริงเหรอ
ครับ
จริง นะจ๊ะตามหลังนี้ อันนี้ต้องไปลองอีกทีนึงเนาะ
มันก็ยังมีความ
เออ
มันจะกระตุกอ่ะ
แบบ ย้อยๆอยู่
รีวิวตอนรีวิวเออ
แล้วก็เหมือนจะ crop มาค่อนข้างเยอะนะครับ
โฟกัสได้ด้วยเหรอไม่วัดแสงอย่างเดียว
เป็น fix focus
ยังไม่ค่อยดีนะพี่ว่ากล้องหน้าดูดิ
มันน่าจะ crop เข้ามาเยอะนี่
ขอบเยอะ
<laughs> นี่ถือแค่ตรงนี้คือหน้าผมเต็มกระด้งแล้วอะ
ขอบเยอะ
ขอบเพื่อทำการกันสั่นใช่
แต่เราเวลาแบบเราหันซ้ายหันขวาครับ
ก็จะหน่วงๆหน่อย
มันจะเรียกว่าเป็นเหมือนอะไรพี่ rolling effect อะ
ใช่
เดี๋ยวเรามา play ดูแล้วกันในกล้องหน้าอันนี้คือเราอยากได้มานานแล้วกล้องหน้า 4K 60
เฮ้ยแต่ลื่นนะพอมาเพย์เนี่ย
ก็ลื่นนะ
ลื่น
มีย้วยปะ
ไม่
เดี๋ยวต้องลองดูตอนหันกัน
แต่มันแคบ
อ่ามันแคบ
ก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดดของ Huawei นะครับ
เอ้ย ก้าวดูอีกแล้ววะ นี่ถือแค่ตรงนี้คือหน้าผมเต็มกระด้งแล้วอ่ะ
ขอบเพื่อทำการกันสั่นใช่
มันแคบมากนะพี่ แต่แล้วเวลาแบบเราหันซ้ายหันขวาครับ
ก็จะหน่วงๆหน่อย
มันก็ลื่นอยู่นะ
ลื่นลื่นลื่น
ลื่นวีดเลยอะ
แต่คือความรู้สึกผมนะ มัน crop เยอะเกินไปอ่ะเดี๋ยวลองกับ
อืม
iPhone ก็ได้อะลองกับ iPhone ก็ได้ iPhone 4K 60 ผมว่ามันก็แบบไม่ขนาดนั้นนะพี่ อ่ะโอเค นี่ไง
โอ้
กว้างกว่าเยอะ
โคตรโหด กราบ
<laughs> เรียกใครจะขิง
แม่ง
4K 60 นี่
เออ
ผมหยิบ iPhone มาตัวเดียวอ่ะกูขิงได้ยันบ่ออ่ะ
กราบ
กว้างกว่าเยอะเลยอ่ะ
อ่ะพี่ดู
สว่างเลยเนาะ
ใช่ตรงด้วยสีอะไร
เราไม่ต้องกลัวจะ rolling effect ไม่มี
อืม
แต่ต้องรอ Huawei เขาอัปเดตนะเหมือนตัวที่แล้วเหมือนเมดอะ
ทาง
ใช
อ่ะเดี๋ยว่พี่ลอง
ที่
play สองตัวนี้ร่วมกันดูอะดูมุมมอง
ต้องไปลองอีกทีหนึ่งเนาะ
มันก็ยังมีความแบบ
มันจะกระตุกอะ
ย้วยๆอยู่
มันแคบมากเลยนะ แต่เสียงแม่งโคตรดีอะเสียง
เออ
อ่ะเสียงดีขึ้น
เดิน
เสียง
เยอะ
เสียงดี
ใสเสียงใส
เสียงใสลำโพงดีด้วย
กล้องหน้าความละเอียดเท่าไหร่พี่ตัวนี้
32 ล้านครับ
กับอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์เหมือนคล้ายๆเลนส์ทีเป็นเลนส์
เด็ด
depth อะมันทำหน้าชัด
เป็น depth ใช่ไหม
เขาบอกว่ากล้องหน้ามันถ่ายดีแล้วนะเพราะว่าหลายคนบ่นไปว่ากล้องหน้ามันไม่โอเค วิ
เฮ้ย
โอเคว่ะ เดี๋ยวลองถ่ายภาพบุคคลดิ
เฮ้ย detect ได้ถึง3 คนเลย
เฮ้ยแต่มันอันนี้เร็วนะมันชัตเตอร์เร็วอ่ะ
snap เร็ว
เร็ว
เออดีอ่ะ โหดมากซื้อ
เฮ้ย
เร็วนะ
กระชากไปวะ ไม่ชอบ
มันกระชากมันก็เซ็นเซอร์มันใหญ่มันก็ต้องกระชากปะ
ไม่ ผมชอบ iPhone <laughs> ว่าอยู่ทีม iPhone เนี่ยเมื่อไหร่กันเนี่ย พวกเซ็นเซอร์ใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการโฟกัสนะ
ใช่
คือด้วยความที่ depth มันบางอะหลายๆคนไม่ได้เข้าใจเว้ยในกลุ่มชอบไปบ่นกัน
อืม
โคตรดี
มิติดีมาก
ถ่ายมาดีมากอะ
เชี่ย detail โคตรดีพี่
detail โคตรดีถ่ายโง่ๆอะ
มิติดีด้วย
เนี่ยดู
ใช่ครับ นี่มันกล้อง compact ชัดๆ
เฮ้ย
มาอีกแล้ววะ
เฮ้ย
คล้ายๆอีกตัวหนึ่งเลยว่ะ
ลิง
เฮ้ย
อันนี้ Watch GT ของเขาเองเนี่ย ลองมาดูครับ
ตีโคตรดีอ่ะโหเด้งสัตว์
โหแล้ว detail อย่างซูมอ่ะ ดีครับ
มิติดีมาก
เราต้องไปดู white balance นะที่สำคัญเพ่ราะเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะมีปัญหากับการรับ
ใช
white balance ไง
ครับ
แต่เลนส์ ultra wide ไม่ค่อยกว้างครับ เลนส์ ultra wide มันก็
มันเดิม แต่มันคมไง ultra wide เขาคม
ใช่ใช่
ก็เขาใช้เลนส์หลักใช่ไหม
เหมือนใช้เลนส์แบบ
เรียนดีๆอ่ะ
เลนส์ดีๆตัวหนึ่งอะเอามาทำเป็นเลนส์ ultra wide ครับ
อ่าคุณภาพเล่นเน้นเรื่องความสว่างมากกว่าความกว้าง
นี่ ultra wide เหรอ
ไม่นี่เลนส์ธรรมดาพี่
หล่อว่ะ
ดูเลนส์
เฮ้ยแต่แม่งคมมากเลยว่ะ
คมนะคมเลยนะ
ดูครับ ดูผ่าน
คมคม
ผมว่ามันผมว่ามันไล่เฉดสีได้ดีนะ
Leica อย่างนี้แหละเหมือนเลนส์ที่เราใช้ก็ Leica
ใช่ใช่ใช่
ดูผ่านจอแม่งแบบยังรู้สึกได้เลยว่ามันดีอ่ะ
ใช่
contrast ไม่จัดเกินไปด้วย
โอ้โห
ซื้อเลยครับ
เพื่อคนที่คุณรัก
เฮ้ย
ประกันไหมเนี่ย
กล้องดิจิตอลอยู่ไงเนี่ย
เออสวยนะสวยมากเลย
แต่ว่าเลนส์ ultra wide คือมัน นิดเดียวอ่ะ
อ่า
นิดเดียวจริง
นิดเดียวจริงแล้วก็สีมันไม่ได้แบบ match กันปะ
ๆสี match กันไหมผมว่า match กว่าเดิมนะ ตัวเดิมจะเด้งกว่านี้ ตัวเดิมจะโดดกว่านี้
อ่า
โดด
ตัวนี้มันจะใสกว่า เพราะรูรับแสงมันกว้างกว่าแล้วแหละ
ใช่
อันนี้ก็จะทึบกว่านิดนึง
แต่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ ultra wide ในที่แสงน้อย
แต่มันแคบไง
ใช่แต่มันแคบ
ตะกี้พี่พูดถึง ultra wide ในที่แสงน้อยนี่เชี่ยทำไมเพิ่งสังเกตเนี่ยทำไมมันถ่ายเหมือนใช้เลนส์ธรรมดา
ถ่ายดี
ใช่
เลยวะ
เออมันถ่ายดีมากเลย
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกครับ เดี๋ยวผมเอาถ่ายพี่แผมอีกรอบนึงกับ iPhone ดูอันนี้เลนส์ธรรมดา
บอกเลยถ้า iPhone ทำหมดกลางคืน ultra wide ตายหมด
อืม
Android ไม่ได้ขาย เป็นไงกูอวย iPhone
ให้ดูความวายครับที่มันต่างกันอยู่
อ่าแน่นอน
นี่ให้แบบว่าเห็น
แต่ว่า detail ของ Mate ดีเอ้ยไม่ใช่ดิ P40 Pro ดีกว่าเยอะ
PC Safe
อ้าวไปโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย
ของ iPhone มันก็สไตล์เดิมอ่ะเหลืองๆทั้งภาพ
ใช่
เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมดูความกว้างอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อน
ครับ
ดู
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวดูมิติเสื้อพี่ดิยิดเค
เหมือนใช้เลนส์ดีๆตัวหนึ่งถ่ายอะพี่แต่ว่าความกว้างก็จะแบบแตกต่างเลย
ใช่
แล้ว Ultra Wide F มันต่ำนะมันทำให้มันเบลอได้ดูดิ
ใช่
เดี๋ยวให้ดู detail ให้ดูหน้าที่กำลังเซ็งๆแบบเหมือนโดนเมียด่าดูความคมชัดที่เกิดขึ้นครับ
แน่นอนครับ
เลนส์ ultra wide ตัวนี้ความละเอียดเท่าไหร่นะพี่
40ป่ะไม่รู้อ่ะ
40 ล้านเลนส์หลักอะ 50 ล้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
iPhone นี่ถือว่าเป็นเลนส์ ultra wide ที่กว้างเกือบจะที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่นับ
อืม
Samsung จริงๆเผลอๆกว้างกว่าด้วยซ้ำ
ถ้าเติม gen เนี้ยกว้างกว่า Samsung iPhone อะตอนนี้ iPhone กว้างสุดแต่พี่รู้สึกว่ามันรับแสงได้ดีเพราะว่าเหมือนเขาว่ามันใช้
อืม
RYYB ทั้งเลนส์
อืม
Ultra Wide และเลนส์หลักด้วย
ครับ
ครับ
ทำให้มันรับแสงดี
อืม
แต่สิ่งที่ท้าทายสำหรับวิศวกรอีกแล้วนะฮะก็คือการทำซอฟต์แวร์มาแก้ไขอะ
ที่ว่าทุกคนบ่นกันเรื่อง
white balance
สีใช่
balance RYYB พอเป็น RYYB ปุ๊บเนี่ย ระบบ white balance นี่ต้องรื้อใหม่หมดเลยนะเพราะทุกคนจะเป็น
ครับ
RGGB
ใช่
ท่านผู้ชมฮะ
ก็นี่ก็คือ P40 Pro
จะเรียก Mate ทุกที่ Mate เพิ่งเปิดไง
สี Deep Sea Blue
ครับ
ครับ
มี รีโมทด้วยนะ
IR ด้วย
เอาไว้สั่งเมียไปซื้อข้าวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชอบไหมสำหรับพี่ชอบปะตอนงานเปิดตัว
ชอบชอบชอบ
ผมชอบฟีเจอร์หนึ่งอะพี่ก็คือเรื่องของการถ่ายวีดีโอแล้วข้างหลังมันจะเบลอให้อะมันจะวัดแบบว่าเฮ้ยใครเดินมาข้างหลังก็เบลอให้ไปเลย
อ๋อ
เอาง่ายๆช่วงเนี้ยที่เป็นโควิด -19 19 เนี่ย
ครับ
หลายๆเพจพยายามถ่ายรูปอาหาร
อืม
ลงเพื่อทำ
คอนเทนต์
คอนเทนต์หรือไวรัล
อ่า
พี่ว่าตัวเนี้ยอยู่เลย
เพื่อที่จะแบบ
ขายอาหารเด้งขายของอ่ะขายของออนไลน์อ่ะ
ขาย ขายตามแอปตามอะไรเงี้ยเออ
ใช่พี่ว่าอยู่เพราะว่าจะเมื่อกี้จากถ่ายเลนส์กล้องโง่ๆแม่งแบบ
คมเลยอะ
โคตรดีก็เนี่ย
สำหรับพี่นิวถ้าเกิดว่าแบบจะซื้อไปถ่ายรูป
ซื้อครับถ้าวิดีโอพี่ก็ยังให้
iPhone
iPhone ไม่เข้ารอบทุกรอบเลยวะ
<laughs> ส่วน S20 Ultra อยู่กลางๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากดูแบบว่าเทียบกับตัว Mate
อืม
ก็ลองคอมเมนต์มาลองคอมเมนต์มาว่ามันต่างกันยังไงบ้างใครจะ
เก่า
ครับ
แบบว่าความเวทน้ำหนักกันเพราะว่าเลนส์ ultra wide เนี่ยน่าจะตัวเดียวกัน
ใช่
40 ล้านเหมือนกันนะ
อืม
ไวนะเว้ย
ครับ แต่ว่าไอตัวซูมตัวอะไรเงี้ยน่าจะคนละตัวกัน
ครับ
ตัวใหม่
อืม
รวมถึงรุ่นอื่นๆอย่างเช่นเทียบกับ iPhone เทียบกับ Samsung เดี๋ยวขอมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพวกเราจัดให้นะ
อืม
เดี๋ยวทำ blind test ให้ด้วยจะได้ไม่ต้องพี่แม่งก็อวยแบรนด์นี้อ่ะ blind test เลยจบไป
เออ เออ ปล่อยเทสเลย
เดี๋ยวสี่กษัตริย์ด้วยอ่ะ
เออ
จบไปง่ายๆดีนะครับ ก็
อ่ะสำหรับวันนี้
ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน
ครับ
นะครับรีวิวน่าจะมาสักอาทิตย์หนึ่งนะหลังจากคลิปนี้ออกนะครับรอก่อน
เออ
<laughs> เพราะว่ามันจะต้องไปใช้งานจริง
ปล่อยวันที่10กว่านุ่น
แล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้เนี่ยมันเขาเคอร์ฟิวเนาะในกรุงเทพ
ไปถ่ายรูป
อืม
ถ่าย
ยาก
ครับ
รูปยากนะครับก็ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
ครับ
ครับวันนี้ผมตุ้ม
แต้ม
และ
นิวนิวครับ
น้องแพม
เอ้ยน้องแพมนี่ติดมาจาก
เฮ้ย
แล้วก็น้องนิว
เด็กร้านก็ขอลาไว้ก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดี <laughs>